มาจ้า
อันใดวะ
โอ้ ย
พออุ้มเอาไว้ใส่เนาะ
มาแต่มาหวัดซ่อนสัตว์หางหยังคะนี่โอ้เกี้ยเขาเนาะอย่าว่าหางหนูเถอะเว้ย
มาใครแพ้ได้กินก่อนค่ะเป่าเย้งซุบ
จับ
ไปแม่ผู้แพ้นำแม่
อย่าว่าเด้อแต่บาทแรกนะ
เอาลวด แต่ว่าลิ้นเลียเบิ่งกัน
เอาแม่
โอ้บอ
นี่แหละ
อยากเชือกอยากเชือกเผ็ดว่าเอา
เคี่ยวเลยเด้อยำเลย แซ่บ
อร่อยมาก
ขมอยู่เลยเนาะเนาะ
<laughs> จะเป็นเห็ดคือเนาะ
ตื่นไป ตื่นไป
อร่อยมาก
ยำเลยค่ะห้ามอมยำยำแห้งๆ จะเป็น acting หลายเนาะ
Acting over นะเจ้า
อันนี้เบียร์แก้มห้างสิแซ่บ เป็นจังไดฮะอ่ะก่อนว่าเสียนี่มา acting มามักนิสัย
เอาขมมาให้แปะยายแปะแก่ขมเนี่ยนะ
มาเอาขมมาให้แปรรวด
คมตัดคมเจ้
ขมตัดขม ปกติพออุ้มแล้วถือเบียร์สิงผู้ได้ยังมา
โอ้นี่อันนี้เว้าเรื่องแต่เบียร์ตะเหล่าเนาะเจ้านี่เนาะ
เราบ่กินดอกหาถือให้แตะมู
<laughs> มาเขียน <laughs> ข่อยละนายเว้ย เฮ้ย
เอาแม่เอาเร็วๆมือ
มันน้อยลงทุกทีแล้วนะ
เอา ถึกไหม
<laughs>
แต่ว่าฟังเสียงหย่ำบ่แมน
ยังบ่ยำเลยเด้นั่นเคี่ยวยำแห้งๆยำแห้งๆ ให้ยำแห้งๆเด้อ โอเคยายแปะค่ะ
แถวบ่ดี อยากโดนแท้เดี๋ยวนี้
ยำแห้งๆยำแห้งๆ
ค้อนเข้าค้อนเข้าเอาแล้วน้ำมือมาแล้วถึกไปถึกแล้วอยู่ไหนอยู่ในปากเพชรจรัส บ่มีดอกคำมันยำมังเถอะ
เออเออฝ้าวแบบนี้เลย <laughs> เรา acting ก็ซื้อ
โอ้
เอ๊ะนอบันคือหนักๆนอบัน
เอาได้หยิบขึ้นมาแล้ว
มันเป็นหนักๆแม่
นักว่านักกันได้กินคือเก่าหรอยาย
คักแล้วพอว่าอุ้มเจ้า
อย่าไม่แย่ง
กูว่าแล้ว
หันหน้ามานี่ไหนเจ้าอย่า acting ยายเจ้าอย่า acting เจ้าอย่า acting
บ่ได้ acting
ยายแก้ขมยำแก้ขม
โอเคแสดงว่าพี่เพชรชนะค่ะ
ยาย
โอเค
บ่ต้องไปซีเรียสแต่เกาผู้ถือกหมันอีหลี ผู้ใดถือกไหนหมัน ข่อยเบิ่งมาหลายคลิปแล้วอีหลีมันเป็นตะถือกอยู่ได้ยาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเห็นบ่
50 บาทค่ะ
ข่อยได้แค่50จะอาจสิได้
สาธุเด้
500 ก็ได้
อ ให้ไปซื้อแนวตัดขมเลยเด้อ
พัน
<laughs> อีหยัง
ขมตัดขมเพชรตัดเพชรเลือดนิ่มซัวมาเลย
มา 500 พัน 500พัน500พันพัน
มาเลย มา
พัน
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเจ้าเด็ดเพชร
10 บาท
ปาดคุ้มค่าอีหลียายคุ้มค่าขมอีหลี เอายาย
อันพี่น้อง
เจ้าได้เหรียญทองผู้ได้นั่นยาย
บ่แมน
ปาด
เพิ่นว่าไปซื้อลูกอมขมตัดขมมาไปซื้อลูกอมมาตัดขมมาค่ะโอ
อีก้รอบนึง
ยเนาะ ฮะ
เดี๋ยว สิเลี้ยงเลย
อีหลี